ค่ะสวัสดีค่ะ Noongning cross stitch ครอสติสพิมพ์ลายนะคะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตนะคะการติดครอสติสคริสตัลนะคะ ในรูปนี้นะคะ รูปพระพิฆเนศ เป็นเม็ดกลมนะคะ รูปนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาด ห้าสิบคูณเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ใช้เวลาติดประมาณนะคะ หนึ่งเดือนนะคะ เวลากระทบกับแสงจะเป็น เม็ดระยิบระยับนะคะ ในส่วนในวันนี้นะคะ เราจะมาติดนะคะ รูปแปดเซียนนะคะ ด้วยนะคะในผืนผ้า อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ ก็จะมี ผืนผ้าคล้ายๆผ้าไวนิลนะคะ เป็นผ้าใบ นะคะ ที่บางยี่ห้อก็จะเป็นผ้าใส บางยี่ห้อก็จะเป็นผ้าเหลืองหรือผ้าขาว คลุมไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ คัตเตอร์นะคะ กรีดออกมาในรูปนี้หนิงกรีดออกมาเป็นสามส่วนนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราติดง่ายขึ้นนะคะ เราจะติดแถบจากด้านมุมก่อนนะคะ เพื่อที่ เวลาเวลาเราปักเราติดเสร็จนะคะ เราก็จะได้ ค่อยๆเปิดไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ มันจะไม่ มันจะไม่แห้งนะคะ อุปกรณ์ที่ให้มานะคะ ก็จะมีผ้าใบแบบนี้เนาะ แล้วก็จะเป็น สติกเกอร์นะคะ ที่จะติดแน่น เม็ดคริสตัลมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดคริสตัลกลมๆให้มาแบบนี้นะคะ ในผ้าก็จะมีสัญลักษณ์ที่ระบุชัดเจนเนาะ ค่ะ แล้วก็มีถาดนะคะ มีถาดสำหรับเทเม็ดคริสตัลลงไป มีแผ่นขี้ผึ้งไว้แตะปากกานะคะ แล้วก็มีปากกานะคะ เขาจะมีแผ่น เหมือนเป็น guideline ให้เรานะคะว่า มีทั้งหมด กี่ถุงนะคะ มีทั้ง มีทั้งหมดใช้ทั้งหมดกี่สีนะคะ โดยในรูปแปดเซียนนี้นะคะ จะใช้ทั้งหมด สามสิบแปด สีนะคะ โดยในช่องนะคะ เขาก็จะระบุทั้งหมด บางยี่ห้อก็จะมี สาม ช่องนะคะ แถวที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบอกว่าใช้ทั้งหมด กี่สีนะคะ แถวที่สองก็จะเป็นเม็ดสีสีอะไร แถวที่สามก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ใน แผ่น ผ้าใบนะคะ หรือแผ่นไวนิลนะคะ ช่องที่สี่ก็จะเป็น รหัส ของสีนะคะ แล้วช่องที่ห้าก็จะเป็นจำนวนเม็ดของสี โดยถ้าเราได้มาเนี่ยเราก็เช็คก่อนนะคะว่าสีที่เขาให้มาเนี่ยมันครบไหมนะคะ แล้วก็จะเป็น ถุง เม็ดคริสตัลที่ใส่แบบนี้นะคะ ที่ระบุรหัสเอาไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะเริ่มทำตัว G ก่อนนะคะ ตัว G ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นตัว G ตัว G เนี่ยใช้สัญลักษณ์อะไร ตัว G ใช้สัญลักษณ์เบอร์ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า เนาะ เก้าห้าเก้า นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาค้น ในถุงนี้ว่าเป็น อ๋อ เก้าห้าเก้า ตรงนี้นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เทนะคะ เม็ดคริสตัลลงไป ในในถาดแบบนี้นะคะ เทลงไปเลยนะคะ เวลาเทเม็ดคริสตัลมันก็จะกลับหัวกลับหาง บางทีก็เอาด้านเรียบขึ้น บางทีก็เอาด้านนูนขึ้นนะคะ ก็ให้เราเขย่าแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ด้านนูนจะได้ขึ้นมานะคะ อ่า พอได้มาด้านนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ ขี้ผึ้งนะคะ ขี้ผึ้ง ใช้ปากกาติดกับขี้ผึ้งแบบนี้ เพื่อให้เม็ดขี้ผึ้งมันติดปากกานะคะ เราก็จิ้มลงไปแบบนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับปรับกล้องนิดนึงนะคะ เพื่อให้เห็นชัดนะ อ่า โอเค ตัว G เนาะ ตัว G ก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ติดลงไปนะคะ เป็น เป็น ดี ไอ วาย แบบง่ายๆเนาะ ไม่ต้องมีพื้นฐานของการทำงานฝีมืออะไรมาก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราดูแค่สัญลักษณ์ แล้วเราก็จิ้ม ติดจิ้มติดไปแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราแบบ มีสมาธิเนาะ หัวมันจะโล่งๆ เอ่อ ไม่ต้องคิดเรื่องอะไรนะคะ เหมือนเราตกอยู่ในภวังค์ มันก็จะเพลินนะคะ ทำเพลิน คลายเครียดได้นะคะ สำหรับเด็กๆก็จะ ฝึกในเรื่องของสมาธิเนาะ ทำให้มีสมาธิ ก็จิ้มไปแบบนี้นะคะ จะแนะนำให้ติด คริสตัลแบบเม็ดกลมนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเม็ดเหลี่ยมเนี่ย เวลาเราติดเหลื่อมกันไปนิดนึงนะคะ มันจะเหลื่อมกันไปทั้งผืนเลยอะค่ะ แต่ตัวกลมเนี่ยเรา ด้านบนมันจะไม่ชิดกันเนาะ แต่ถ้าเป็นเหลี่ยมน่ะ ด้าน ด้านบนของ ของเม็ดคริสตัลมันจะชิดกันนะคะ ถ้ามันเหลื่อมนิดนึงมันจะเหลื่อมไปทั้งผืน นะคะ เราก็ติดติดไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะ ใครจะติดแบบ สมมติว่าตัวนี้ตัว G นะคะ ใครจะติดตัว G แบบนี้ไปทั้งผืน โซนบริเวณนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราติดบริเวณ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนสีอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัด ของแต่ละคนนะคะ อ่า พอเราสมมุติว่าเราติดตัว G บริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราจะเก็บเม็ดคริสตัลเนาะ ก็ เทลงไปแล้วก็ใช้ด้านหลังของปากกา เกลี่ยเกลี่ยลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บแล้วก็ใช้เป็นลายต่อไปนะคะ สำหรับหลังจากที่เรา สมมติว่าวันนี้เราแบบ ล้าตานะคะ ตาไม่ไหวแล้วหรือ อยากไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ ก็ให้เราใช้ผ้า พลาสติกข้างบนปิดทิ้งไว้ นะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทปใสติด เอาไว้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ พื้นผ้าที่มันเป็นสติกเกอร์นะคะ มันแห้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองลองทำดูนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบนึงนะคะ